สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเราชนะมาฝากกันอีกนะครับ วันนี้เป็น ข่าวเกี่ยวกับโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ ตามที่โครงการมสามสามเรารักกันเปิดลงทะเบียน สำหรับ กลุ่มประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะครับที่เปิดลงทะเบียนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ถึงเจ็ดมีนาหกสี่นะครับ แล้วก็ทางธนาคารระบบจะตรวจสอบข้อมูลวันที่แปดถึง สิบสี่มีนาคมนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตเพิ่มนะครับ ก็คือว่า ทางโครงการกลุ่มมสามสามเรารักกัน จะทำการ ปรับเวลาการโอนเงินนะครับ แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ กดใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ จะได้รับเงิน สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันจันทร์นะครับ สี่สัปดาห์ต่อเนื่องกัน ครั้งแรกก็คือ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ แล้วก็ ห้า กับ สิบสอง เมษายน ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังวันที่ ยี่สิบสอง มีนา ถึง สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ได้รับเงินครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับ แล้วก็ได้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันจันทร์ต่อเนื่องจนครบ สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ ยืนยันตัวตนในวันที่ สิบสอง เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ จะจะได้รับเงินในวันที่กดใช้งานครั้งเดียวเลยนะครับคือจำนวน สี่พัน บาท แล้วก็ ตัวนี้ก็ สิ้นสุดการใช้เงินคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ สี่ สองห้าหกสี่ นะครับ เมื่อท่านได้รับเงินแล้วท่านก็ต้อง เข้าไปใช้เงินก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตในวันที่ สิบ มีนานะครับ สองห้าหกสี่ ก็อย่าลืม เช็คแล้วก็กดเข้าไปยืนยัน ตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ทางที่ดีก็เอาให้ทันวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ เพราะว่าเราจะได้มีระยะเวลาในการใช้เงินได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าไม่ได้ก็สามารถยืนยันตัวตนได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็เพราะสุดท้ายก็ใช้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในวันสุดท้าย เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตาม แล้วก็กดถูกใจคลิปเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ทางช่องก็จะมีข่าว อัปเดตเกี่ยวกับเราชนะมาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกด ติดตามและกดถูกใจช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ